Anjing, gue diikutin terus. Kurang ajar. Woi! Anjing. Ngapain nih orangnya ikutin gue nih anjing? Gue ributin lu. Anjing, gue pikir lu gue
ความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ทีมงานเราได้นำคลิปหลอนๆที่กลายเป็นไวรัลอีกเช่นเคยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะรับชมแค่ความบันเทิงนะครับ บ้างก็โดนผีหลอกครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียว เอาล่ะ เพื่อไม่เสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเรื่องราวนี้ว่ากันว่าหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เธอเห็นอะไรบางอย่าง จนกระทั่งหวาดกลัว โดยสิ่งที่เธอเห็นนั้น มีลักษณะใบหน้าคนครับ ที่ดูซีดเผือด
<laughs> Masa pocong
อยู่อีกฟากหนึ่ง
di Singapura.
คล้ายกับผี เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียว
Aduh, ya Allah, apa itu? Aduh, apa itu? <laughs> Masa pocong di Singapura, ya Allah, masa pocongnya nyasar nih Singapura. <laughs> Aduh, mau di <laughs> apa itu?
โดยเธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสิงคโปร์นะครับ ขณะที่เธอเข้าพักอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ไม่มีใครรู้เป็นผีหรือ เปล่านะครับ
Aduh, ya Allah, apa itu? Aduh,
เหตุการณ์นี้
apa itu?
เพื่อนๆล่ะครับ
<laughs> Masa pocong di Singapura, ya Allah, masa pocongnya nyasar nih Singapura.
คิดอย่างไร ก็ฝากคอมเมนต์บอกพวกเรา ด้วยนะครับ
<laughs> Aduh, mau di <laughs> apa itu?
เหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นในประเทศเวียดนาม โดยมีหญิงสาวคนหนึ่ง ว่ากันว่าโดนวิญญาณงูเข้าสิง เป็นพญานาคหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีใครรู้เป็นงูอะไร เธอคลานอยู่ที่พื้น ราวกับท่าทางของงูที่กำลังเลื้อยดิ้นไปมา ท่ามกลางสายตาคนที่มุงดู และก็ดูเหมือนว่าชายแก่คนหนึ่งครับ ทำน้ำอะไรบางอย่างนำไปให้หญิงสาวที่โดนวิญญาณงูเข้าสิง ดื่มกิน และก็ไม่รู้ เธอหายเป็นปกติหรือเปล่านะครับ เพราะคลิปตัดจบซะก่อน ใครที่รู้เรื่องราวก็บอกพวกเราด้วยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่าเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น โดยมีชายคนหนึ่ง เข้าไปสำรวจบ้านร้าง ได้เจอกับหนังสือที่มีเนื้อหาแปลกๆ จึงเปิดให้กล้องดู แต่ในระหว่างที่ปิดนั้น เขาก็ต้องตกใจสุดขีด กับใบหน้าใครบางคน นอนหงายอย่างชัดเจน เพื่อนๆ เห็นหรือเปล่าครับเขาถึงกับวิ่งหนีไม่คิดชีวิต น่ากลัวมากเลยทีเดียว เหตุการณ์นี้นะครับ ดูเหมือนว่าชายคนหนึ่ง กำลังขับรถไปบนถนนชนบท โดยรอบมีแต่ป่าที่ดูแห้งแล้งไม่เหมาะกับสิ่งมีชีวิต ชายคนนี้ตระหนักดี ถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า เขารวบรวมความกล้า ขับไปดูอย่างช้าๆ แต่แล้วสิ่งนั้นก็ขยับและหันมา ปรากฏลักษณะที่ดูน่ากลัว และไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร มันก็ไม่ควรมายืนอยู่แถวนี้ ชายคนนี้รีบหันรถกลับเส้นทางเดิมอย่างรวดเร็ว เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ ก็ฝากคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังถ่ายคลิปลง TikTok แต่ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ โดยเธอไม่ได้ปิดประตู ทำเอาหญิงสาวแน่นิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะปริแตกวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ ปรากฏอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียวครับ คลิปนี้ และไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ มันก็สอนให้รู้แล้วว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ประตูบ้านก็ควรปิดเอาไว้จะดีที่สุดนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น เป็นคลิปที่หลอนมากเลยทีเดียวครับ เมื่ออยู่ดีๆ จักรยานตัวหนึ่งขยับออกมาจากที่จอด เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ น่าขนลุกมากเลยทีเดียวครับ ไม่มีใครรู้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ต่างก็พากันขนลุกขนพองกับภาพที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่พวกเขานะครับ แอดก็ตกใจเหมือนกันครับ ตอนที่เห็นคลิปนี้ แต่ถ้ามองดูดีๆ มันก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ห้อยลงมานะครับ ไม่รู้เป็นโซ่จักรยาน หรือเป็นงูหรือเปล่านะครับ คลิปนี้นะครับ เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งเมื่อสี่วันนี้เอง โดยไม่รู้เลยว่าเป็นคนบ้าหรือเป็นผีอาละวาดหรือเปล่า โดยเป็นช่วงกลางดึกครับ มันทำให้เขาถึงกับหวาดกลัวสุดขีดกับภาพที่ปรากฏเป็นมือใครก็ไม่รู้ และมีลักษณะที่ดูแปลกๆชวนขนลุกอีกด้วยครับ เขาทิ้งกล้องและยืนดูห่างๆในมือก็ถืออุปกรณ์ไว้ป้องกันตัวเผื่อว่ามันจะพังประตูเข้ามา และในสถานการณ์ที่น่ากลัวนั้น มือประหลาดค่อยๆปรากฏและจับอยู่บริเวณกระจกครับ ราวกับร่างที่มีแต่มือไม่มีหัว พยายามจะสอดมือเข้ามาครับ ชายคนนี้ยืนดูด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ได้แต่ภาวนา ไม่นานนักดูเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นหมดความพยายามครับ และก็จากหายไป ซึ่งเขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ นอกจากมือที่มีลักษณะแปลกๆแล้ว อีกอย่างที่เขากลัวก็คือ กลัวจะเป็นคนบ้าที่ออกอาละวาดในยามค่ำคืน ก็เลยไม่กล้าไปเปิดประตู เพราะหากเป็นคนบ้าจริงๆ งานเข้านะครับ แอดว่า คนน่ากลัวกว่าผีซะอีกนะครับเรื่องราวนี้นะครับ ถูกเผยแพร่โดยยามท่านหนึ่ง ในช่วงกลางดึก เขาลาดตระเวนตามปกติ จนกระทั่งได้เห็นร่างใครบางคน หน้าเขาซีดเผือก เดินอยู่ในโรงงาน และทันใดนั่นเอง มันหายไปต่อหน้าต่อตา
Woi. Anjing. Ngapain nih orangnya ikutin gue nih anjing. Gue ributin lu. Anjing, gue pikir lu gue takut. Anjing, gue ikutin terus. Orangnya di sana. Woi. Anjing. Ngapain nih orangnya ikutin gue nih anjing. Gue ributin lu. Anjing, gue pikir lu gue takut.
โดยเขาบอกว่าไม่น่าจะเป็นคนอย่างแน่นอน ทำให้เขาวิ่งไม่คิดชีวิต
Woi.
Anjing. Ngapain nih orangnya ikutin gue nih anjing. Gue ributin lu. Anjing, gue pikir lu gue takut.
และอย่างไรก็ดี โปรดใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้เวลาที่เหลืออย่างคุ้มค่า ในตอนที่คุณยังเหลือเวลา สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ทีมงานได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ